วันนี้พามาดูสยามสแควร์ ทางย่างทางเดินถนนคนเดินนี่ เขาเจ้าทำใหม่เอาผ้ามาปู มีหลากหลายสีสีแดง สีส้มสีเหลืองสีเขียวสีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีชมพู จัดใหม่จัดใหม่ มารับชมเลยยาวมากเลยท่านผู้ชม สยามสแควร์ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ วันที่แปดเออท่านผู้ชมดู โอ้โห ถ่ายรูปกันแล้ว พระเจ้าทำทางอย่างทางเดินใหม่ ให้ดูให้ดู คนเดินกันก็เยอะมากๆ มีแต่ผู้สาวสาวหนุ่มๆมาเที่ยวสยามสแควร์ถนนคนเดิน โด่งดังระดับโลก ดังดังไปรอบโลกแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ หลายคนก็มาเที่ยว ต่างประเทศต่างชาติมาเที่ยวกันทั้งนั้นเลย วงดนตรีนั้นก็เก็บแล้วท่านผู้ชม พาย่างชมย่างเดินสยามสแควร์ยามค่ำคืน จะเป็นสีสีวิไล สวยงามมากๆนี่แหละประเทศไทยเขาเจ้าทำได้ทำถึง เขาเจ้าตกแต่ง ทำกิจกรรมหลายๆอย่างเพื่อว่าให้คนมาเที่ยว ให้คนมาดูมาชม สุดยอดมากๆเลย มาดูมาดูผู้สาวถ่ายรูปกันใหญ่เลย นี่ก็เก็บกองเก็บเครื่องเสียงแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ พระเจ้าเก็บก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่นะ เขาเจ้าก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยตรงนี้ สวยงามมากๆ สยามสแควร์ ยามค่ำคืน สาวสามคนนี่ก็ถ่ายรูปกัน เขยไทยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อเขยไทยขอจบคลิปแค่นี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ